ลอยกระทงที่สวนลุมพินีนะวันที่ 5 พฤศจิกา 2568 ไม่รู้บรรยากาศจะเป็นยังไงนะ ช่วงนี้เดี๋ยวไปดูก่อนนะเพราะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสวนลุมพินีนะฮะ ข้างหลังนี่ก็คือดุสิตธานีพาร์คนะ และตรงนี้ก็คือ อนุสาวรีย์ร.6นะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในก่อนนะว่าสวนลุมเขาจัดงานลอยกระทงไหม ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าในสวนลุมพินีนะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขาจะจัดยังไงฮะลอยกระทงไปดูนะเขาติดป้ายประกาศนะกทมขอความร่วมมือประชาชนงดลอยกระทงงดขายกระทงขนมปังและกระทงโฟมในสระสวนสาธารณะกทม โอ้บรรยากาศยามเย็นในสวนลุมนะ ก็จะมีนักวิ่งมาซ้อมวิ่งซ้อมเดินกันเยอะนะ คนที่จะมาเดินลอยกระทงก็เยอะนะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเขาลอยจุดไหนนะกระทง นี่ครับนี่เขาลอยกระทงสระนี้แล้วนะ นี่โอ้มีหนุ่มน้อยจะลอยกระทงด้วย เนี่ยมีเทียนใหญ่ด้วยนะ จุดนี้นะฮะเขามาลอยกระทงนะตอนนี้คนก็เริ่มลอยกระทงแล้วนะ ถ้ามืดๆแสงไฟจะสวยกันนี้นะ ที่นี่เขางด ไอ้ ลอยกระทงที่เป็นขนมปังนะ เพราะว่าจะทำให้น้ำเสียนะ กับโฟมนะที่เขางดนะเขาไม่ให้ใช้ให้เป็นวัสดุธรรมชาตินะ ที่สวยนะ นี่มีเด็กน้อยด้วยจะมาลอยกระทงนี่เด็กชอบมากเลย สวยนะกระทงก็สวยนี่กระทงนี่สวยนะกระทงใหญ่เลย โอ้มีนี่ด้วย สวย ก็จะมีกระทงเยอะนะเพียบเลย นี่คนเริ่มทยอยกันมานะ ผม นี่ เรามาดูบรรยากาศรอบๆกันนะโอ้มีชาวต่างชาติด้วยนะ เขาก็จะมาดู มีเยอะนะ โอ้นี่มีกระทงสีดำด้วยนะ นี่กระทงเนี่ยมีกระทงสีดำด้วย โอ้มีปลามากินกระทงแล้วเนี่ย อ๋อนี่กระทงขนมปลาเลยมากิน ตอดปุ๊บๆนะ เห็นมีปลาอยู่เนี่ย ปลาเยอะนะบ่อนี้ แต่เราหาเพื่อนไม่เจอนะเดี๋ยวหาเพื่อนก่อนจระเข้น้อยนะ เอกลักษณ์สัญลักษณ์ของสวนลุมนะอยู่ไหนก็ไม่รู้ ชาวต่างชาติเยอะเลยนะกระทงโอ้นี่เขามีจุดนี้เลยนะถ้าคนตกน้ำนะเขาก็จะมี เสื้อชูชีพช่วยนะ เนี่ยอันนี้ชาวต่างชาติด้วยเขาเตรียมจะลอยกระทง เยอะ นี่ชาวต่างชาติเขาก็เตรียมลอยกระทงกันนะ ปิกนิกข้างสระด้วย บรรยากาศมืดๆมันน่าจะสวยนะ ส่วนมากที่เห็นนี่เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะ คนไทยยังไม่มานะ เราจะเดินดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะ ส่วนถนนก็นักวิ่งก็ซ้อมวิ่งกันไปนะ คนที่จะ ลอยกระทงก็ลอยกันไป สวยๆนะ ตอนนี้ก็เกือบรอบนะสวยๆ โอ้มีปลามากินกระทงเนี่ย โอ้มีเด็กน้อยฝรั่งเนี่ยแต่งชุดไทยเนี่ยอย่างเท่เลย เท่สวยๆเนี่ย ตึกสวยๆนะบรรยากาศ มีป้ายประกาศไว้นะ ขอความร่วมมือนำกระทงขนมปังนะงดนำกระทงขนมปังกระทงโฟมนะ แต่ว่าเป็นอย่างอื่นได้นะ โอ้คนเริ่มแน่นเลยนะเต็มเลยนะ บรรยากาศสวนลุมนะ โอ้นี่มีเด็กน้อยสวยๆนะ โอ้เด็กน้อยสวยๆนะ
ลอยออกไป
โอ้โหสวยจริงนะเด็ก
ลอยออกไป ลอยไปไหนลอยลอย
ๆเราก็เดินวนไปเรื่อยๆนะ ดูบรรยากาศไปรอบๆกันนะ ถ้ามืดๆนะคนน่าจะเยอะกว่านี้นะ โอ้โหคู่นี้จะตกน้ำไหมเนี่ย ลุ้นนะลุ้นนะดึงมือแล้วโอ้ระวังหัวทิ่มนะ นี่คู่นี้รักกันจริงนะ ก็ต้องมีคนให้อาหารปลานะ โอ้ปลาตัวใหญ่เลย เนี่ยปลาตัวใหญ่มากนะ ก็ตัวน่าจะเป็น10 กิโลฮะโอ้แต่ละตัวปลาอะไรฮะเนี่ย โอ้น่าจะเป็นปลานิลนะ ดูไซส์แล้วน่าจะไม่ต่ำกว่า 5-6 โล10 โลนะ บรรยากาศสวยๆนะ บรรยากาศณยามเย็น บรรยากาศริม อ่างนะ สุดยอดเลยนะโอ้สวยๆดูตึก เนี่ยอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครเลยนะฮะสวนลุมพินี เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะ ส่วนมากคนจะอยู่โซนนู้นนะเขาจะกั้นไว้นะเนี่ยตรงนี้เขาบอกว่าห้ามลอยบริเวณนี้อันตรายนะเขาจะให้ไป ลอยบริเวณนู้นนะ มุมนี้เป็นมุมที่สวยงามมุมหนึ่งนะ ที่เห็นตรงนั้นก็คือดุสิตธานีพาร์คนะ ที่ว่า เป็นสวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ นี่ตึกกบขนะ แล้วก็นั่นก็ อะไรฮะตึก วันนี่เดอะวันแบงคอกอยู่นี่นะฮะวันแบงคอกอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะเดินรอบอ่างดูนะว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะตอนนี้เราเดินมาเจอเพื่อนเราแล้วนะ เพื่อนเรานอนหมอบอยู่นี่นะใกล้ๆนี่ โอ้โหนี่ตัวบักเอฟเลยนะนี่นอนหลับสบายใจนะไม่สนใจใครเลย หล่อจริงนะเราเนี่ย ตั้งท่าให้ถ่ายนะ ตั้งท่าให้ถ่าย สวยนะ แม่ นั่งให้ถ่ายรูปสวยๆนะรอนะ มัน โอ้โหเนี่ย สัญลักษณ์ของสวนลุมพินีนะ โอ้โหโอ้โหมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว โอ้นี่เยื้องย่างสวยๆด้วย แหม ก็เดินไปตามทางของมันนะคนวิ่งก็วิ่งไปมันก็ไม่สนเนี่ย คนวิ่งก็วิ่งไป โอ้ มา เลย น่าจะยาวประมาณเกือบเมตรครึ่งได้หรือ2 เมตรได้ไหมเนี่ย โอ้โหดู เบื้องหลังการถ่ายทำนะ โอ้ชาวต่างชาติที่ชอบมากนะเนี่ย เห็นนะ โอ้ คนนี่ชอบมากเลย นี่อวดเลยนะอวดตัวนะอวดสวยนะ โอ้ รอไม่เบาเราเนี่ยโอ้ลิ้นน่ากลัวนะเนี่ย มันเข้าไปในโพรงนะ เป็นไงล่ะ นี่ออกมาโอ้โหดู ลิ้นนี่ยาวเฟ้ยเลยนะ แหม มันจะกินเราไหมเนี่ย มันจะฟัดเราไหมเนี่ย โอ้มันใหญ่เกินนะสู้มันไม่ได้เนี่ยมันใหญ่เกินเนี่ย อ้าวนี่มันเข้ารูนี้มันเข้ารูนี้นี่ฮะ สบายใจนะตามไปดูดิ โอ้ดูหางนี่แค่หางมันก็น่ากลัวเลยเนี่ย โอ้มุมนี้สวยมากนะ เซ็นทรัลดูสิ เซ็นทรัลพาร์คเลย สวยงามมากเลย ยามค่ำคืนนะ ถ่ายทำจากสวนลุมพินีนะ สวยจริง โอ้ตอนนี้นักวิ่งก็มาซ้อมออกกำลังกายกันเยอะมากเลยนะ ยามค่ำคืนเพราะเป็นสวนใจกลาง กรุงเลยนะ ส่วนมากคนที่มาวิ่ง ก็จะเป็นคนที่ทำงานแถวนี้นะเป็นออฟฟิศนะเย็นๆเขาก็จะมาวิ่งกันออกกำลังกาย โอ้วันนี้เรามาเจอหุ่นปั้นเลยนะ โหนี่ของแท้เลยเนี่ยเห็นไหม นี่ไอตัวนี้นะฮะ ไอตัวที่ลอยอยู่ในน้ำนะ ตอนนี้เป็นเอกลักษณ์ของสวนลุมพินีแล้วเนี่ยโอ้โหนี่ อย่างใหญ่เลยตรงนี้นะ โอ้ถ้าใหญ่เท่านี้เนี่ยคงจะน่ากลัวเนี่ยแต่นี่คือเป็นหุ่นปั้นนะ ตัวเงินตัวทองนะ ตัวใหญ่จริงๆ หลากหลายมุมมองนะในสวน ทุกมุมสวยหมดเลยนะ สวยจริงๆ โอ้จุดโอ้น้ำพุสวยมากนะ โซนนี้เป็นโซนที่เขาให้ลอยกระทงนะ ตอนนี้มีคนมาลอยกระทงเต็มเลยนะ เป็นจุดเดียวนะในสวนที่เขาให้ลอยกระทงนะ เดี๋ยวเราจะไปชมใกล้ๆนะว่าบรรยากาศ เป็นยังไงบ้างนะ โอ้ตอนนี้คนมาลอยกระทงเยอะมากนะส่วนมากเป็นชาวต่างชาตินะที่เราดูเนี่ย โอ้โหนะ โอ้ชาวต่างชาติเป็นส่วนใหญ่นะ โอ้ดูนี่ โอ้ดูบรรยากาศสวย
Oui.
โอ้ดูบรรยากาศนะ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะที่มาลอยกระทงดู บรรยากาศสวยๆนะ สวย โอ้เด็กน้อยก็ออกลอยกระทง เป็นจุดลอยกระทงที่สวยนะฉากหลังเป็นตึกเซ็นทรัลพาร์คนะ เนี่ยโรงพยาบาลจุฬาด้วย เนี่ยดูจุด เต็มเลยนะ ฝั่งนู้นก็คนเต็มเลยนะขอบนู้นนะ เป็นจุดลอยกระทงที่สวย ใจกลางเมืองเลยเนี่ยโอ้โห ฉากหลังก็เป็นโรงแรมโรงพยาบาลจุฬาด้วย สวยงามมาก
เสียงดังทำไม
สวยๆนะ ชาวต่างชาติกันดู ชาวต่างชาติเขาจะชอบมากเลยนะเพราะเป็นประเพณีที่บ้านเขาไม่มีนะ เยอะมากเลย ตอนนี้คนก็เยอะนะเยอะมาก นี่วิ่งจุดธูปกลางน้ำเลยนะ ลอยผ้าสะพานลอยผ้า เดินดูบรรยากาศเรื่อยๆนะ ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาตินะท่องเที่ยวนั้นนะที่มานั่งดูนะ นั่งชม จุดนี้กระทงเต็มเลยนะ มันไม่ไปไหนนะมันอยู่ตรงนี้นะ อย่างคนก็มาลอยตรงนี้เยอะ บรรยากาศสวยๆนะวันลอยกระทงนะ กองเต็มเลยนะ